สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงว่าไงป๊อกบาออกตัวผมอยากเล่นคู่ชูอาเมนี่ พอป๊อกบามิดฟิลด์ช่างตัดผมชาวฝรั่งเศสได้ออกมากล่าวชื่นชมมิดฟิลด์รุ่นน้องอย่างออเรเลียงชูอาเมนี่ว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากและอยากจะจับคู่เล่นด้วยกันในเกมต่อๆไป ซึ่งมิดฟิลด์ทั้งคู่นี้เพิ่งทำผลงานสุดโดดเด่นพาทีมชาติฝรั่งเศสคว่ำทีมชาติสเปนในรายการฟุตบอลเนชั่นลีกนัดชิงที่ผ่านมานี้ โดยเขาพูดถึงมิดฟิลด์รุ่นน้องคนนี้ว่าเขาดีมากๆเลยแหละเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะแต่เขาเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลย ผมยินดีมากเลยที่ได้เล่นเคียงข้างเขาเขามอบพลังงานมากมายให้กับทีมทั้งคุณภาพทางเทคนิคและทางกายภาพที่ไม่ธรรมดา และถ้าพี่ป๊อกบา confirm สักขนาดนี้ผีแดงที่ขาดกลางรับที่ดีก็รีบดิวสิจ๊ะ ผีแดงยังใจแข็งแม้มีปัญหาเซนเตอร์ฮาฟแต่ไม่ดึงทวนเซเบ้กลับรังข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้มีปัญหาใหญ่คือเซนเตอร์ฮาฟตัวหลักอย่างราฟาเอลวารานและแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่ทางสโมสรแมนยูไนเต็ดนั้นก็ไม่มีแผนจะดึงตัวอักเซลทวนเซเบ้กลับจากการยืมตัวของแอสตันวิลล่าส่วนทวนเซเบ้นั้นก็กำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอลที่วิลล่าปาร์คอยู่และคาดว่าเขาจะอยู่ยาวจนจบฤดูกาลตามสัญญาที่แมนยูไนเต็ดให้ยืมตัวไว้ เด็กผีร้องยีลินเดเลิฟยืนคู่ไบยี่เสียประตูเยอะนะ โดยมีการเปิดเผยข้อมูลการจับคู่ของลินเดเลิฟกับเอริกไบยี่ว่ามีค่าเฉลี่ยการเสียประตูที่ หนึ่งจุดสามเก้า ประตูต่อนัด และสามารถเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราค่าเฉลี่ยการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเป็นลินเดเลิฟจับคู่กับแม็กไกวร์นั้นจะมีค่าเสียประตูที่น้อยกว่าคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ประตูต่อนัดเท่านั้น แถมยังมีเปอร์เซ็นต์เก็บคลีนชีทที่สูงขึ้นถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และอัตราเฉลี่ยการชนะสูงขึ้นที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่คู่ที่แฟนผีแดงต้องร้องว้าวที่สุดก็คือการจับคู่ระหว่างแม็กไกวร์และไบยี่เพราะมีค่าเฉลี่ยเสียประตูแค่หนึ่งประตูต่อนัดเท่านั้น ส่วนเปอร์เซ็นต์การเก็บคลีนชีทนั้นสูงขึ้นมาถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีค่าเฉลี่ยโอกาสชนะของทีมนั้นสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนผีแดงมากเลยนะกับคู่นี้ และปิดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ ซี อาร์ เซเว่น คนเก่ง ที่ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยาของสโมสรแมนยูไนเต็ด แฟนผีแดงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่โดและขอให้พี่โดยิงประตูให้เป็นกอบเป็นกำให้กับทัพปีศาจแดงด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า